สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาทำการโปรแกรมกุญแจสำหรับ BMW 525 โดยใช้ Xtool N9EV ก่อนอื่นให้ต่อสายหลัก OBD นี้เข้ากับรถยนต์ เมื่อได้ยินเสียงบีบนี้ให้เชื่อมต่อแท็บเล็ตกับ VCI ตรวจสอบให้แน่ใจว่าแท็บเล็ตของคุณเชื่อมต่อกับเครือข่ายแล้วจากนั้นเลือก General Vehicle Special Function เมื่อคุณยอมรับข้อจำกัดความรับผิดชอบนี้แล้ว คุณจะเข้าสู่เมนูการโปรแกรมกุญแจได้ เลือกยี่ห้อรถยนต์เลือกอัตโนมัติ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไฟจุดระเบิด และไฟอุ่นฉุกเฉินเปิดอยู่ จากนั้นข้อมูลรถยนต์จะแสดงขึ้น ยืนยันตกลง ตรงนี้คุณสามารถเลือกตำแหน่งกุญแจที่ไม่ได้ใช้สำหรับการโปรแกรมกุญแจใหม่ของเรา ดังนั้นเราขอเลือกที่ 10 เลือกกุญแจรถเดิม และวางกุญแจเดิมบนเครื่องหมายพวงมาลัย เยี่ยม ข้อมูลกุญแจเดิมได้รับการอ่านแล้ว ตอนนี้เราสามารถวางกุญแจใหม่บนเครื่องหมายได้แล้ว กำลังดำเนินการโปรแกรมกุญแจใหม่ เราทำสำเร็จแล้วและกุญแจใหม่ก็อยู่ที่ตำแหน่ง 10 แล้ว อีกสิ่งหนึ่งคือต้องตรวจสอบว่ากุญแจใหม่ใช้งานได้หรือไม่ ถอดกุญแจเดิมออกจากรถแล้วใช้กุญแจใหม่สตาร์ทเครื่องยนต์ ทุกอย่างทำงานได้ดี วันนี้ก็เพียงเท่านี้แหละ เจอกันใหม่คราวหน้า